ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับ ช่องรีวิวเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง เหรียญชนิดละ 5 บาทนะครับซึ่งวันนี้เรายกตัวอย่างมา 3 เหรียญ3 ปีพศเช่นเดิมนะครับที่อยากจะมาแนะนำข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาได้รับชมข้อมูลกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ มารวยก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณครับพี่ๆน้องๆครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง สั่นติดตามนะครับช่องมารวย Channel นะครับเพื่อที่ จะได้เป็นกำลังใจครับจะได้มีแรงใจในการทำคลิปดีๆนะครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับที่เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญ5 บาทครับปีพศ 2533 นะครับ ซึ่ง อายุอานามของเหรียญนี้นะครับก็ปาเข้าไป30 ปีแล้วครับซึ่งแต่ก็ยังคงสภาพที่ค่อนข้างจะสวยงามอยู่ครับทั้งตัวหนังสือ รูปลักษณ์ต่างๆนะครับค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับ โลหะสีขาวครับเคลือบไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัมด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบเหรียญนะครับชิดวงขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักร ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2533 นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข 5 ไทยและเลข 5 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ แล้วก็สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2533 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 38 ล้านนะครับ 5,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ไม่ถือว่ามากไม่ถือว่าน้อยนะครับ แต่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีก แนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำ ให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญกษาปณ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมนะครับ เพื่อจะทำการผลิตเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน ของประเทศไทยนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมนะครับ ได้ เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันเก็บไว้นะครับ และยังเป็นที่กล่าวกันมานะครับ ว่าอีก ไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ ราคาเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ราคาก็อาจจะพุ่งสูงขึ้นอีก หลายเท่าตัวนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2533 นี่ครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 120 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ เราก็อยากจะแนะนำนะครับ ให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ แล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงกว่าหน้าเหรียญไปหลายเท่าตัวนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเหรียญที่ หายากติดลำดับแล้วก็นะครับ ราคาก็ พุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับ มาดูที่เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ ปีพ.ศ. 2535 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำครับยอดผลิตยังไม่ถึง 50 ล้านเลยนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับก็จะเป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็น ในหลวงร.9 ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง เหรียญ 5 บาทชนิดนี้นะครับ ลักษณะก็ค่อนข้างจะสวยงามครับ จะเป็นแบบหนานะครับ มีรูปนูนครับ ตัวหนังสือนูนค่อนข้างจะชัดเจนครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ถ้าเป็นเหรียญ UNC แล้วราคาก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับของเหรียญรุ่นนี้ครับก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพ.ศ. ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2535 นั่นเองนะครับสำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2535 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 48 ล้านนะครับ 939,620 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าไม่มากไม่น้อยอีกเหมือนกันครับยังไม่ถึง 50 ล้านนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ครับได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากครับไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยอดผลิต ที่มารวยได้ รายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อาจจะไม่เหลือไม่ถึงนะครับ จึงอยากจะแนะนำให้สะสมกันนะครับ สะสมกันไว้ สำหรับคนที่มีความชอบหรือมีใจรักนะครับ บางท่านก็อาจจะสะสมกัน เก็บไว้นะครับ เพื่อการเก็งราคานะครับ ภายในเบื้องหน้านะครับ แต่ก็ แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ 80 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้ราคาที่สูงครับ มารวยก็อยากจะแนะนำให้ไปดูที่เหรียญมีลักษณะพิเศษครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษนั้นยังไง อาจจะเป็นเหรียญเนื้อเกินต่างๆนะครับ หรือว่า อาจจะเป็นเหรียญที่มีการผลิตผิดพลาดนะครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนี้นะครับ มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงครับกำลังเป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ เหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงแน่นอน เราก็มาดูกัน เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับ วันนี้นะครับเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2532 ครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะครับ แต่ราคานี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ไม่น้อยหน้าทั้งสองเหรียญ ที่กล่าวมาแล้วเหมือนกันนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญกระสาบครับ โลหะสีขาวเคลือบไส้ทองแดงครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พ่อหลวงร.9ของเรานั่นเองนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นรูป เฟืองจักรนะครับ สำหรับข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2532 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2532 มียอดผลิตอยู่ที่ 86 ล้านนะครับ 339,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแบบหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับ อาจจะสะสมด้วยใจชอบนะครับ หรือว่าอาจจะสะสมไว้ เพื่อจะ ให้เหรียญที่มีราคาที่ดีภายในอนาคตข้างหน้านะครับ ซึ่งอนาคตข้างหน้านี้นะครับใครจะไปรู้นะครับว่าเหรียญ5 บาทนะครับ อาจจะทำให้ท่านลืมตาอ้าปากได้เช่นกันนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ มารวยก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนั้นเป็นยังไง ตาม ข้างต้นนะครับ ที่มารวยได้กล่าวมาแล้วนะครับนั่นก็คือ เหรียญที่มีการปั๊มผิดพลาดนะครับ ราคานี้ค่อนข้างจะสูงกว่าหน้าเหรียญแน่นอนครับ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ครับมารวย Channel สวัสดีครับ